การทำงานต้องมีอุปสรรคอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคที่เกิดจากตัวเอง หรืออุปสรรคการทำงานที่เกิดจากเพื่อนร่วมงาน ปัญหาในการทำงานของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันออกไป ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้เป็นตัวการที่ทำให้งานล่าช้าหรือทำให้งานไม่ลุล่วงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ และถ้าหากปล่อยไว้นานก็จะส่งผลเสียต่อตัวเองและองค์กรมากยิ่งขึ้น การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเป็นตัวช่วยที่สามารถจัดการกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี และช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น สิบสอง วิธีเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เพื่อให้มีทักษะในการทำงานที่ดี และสามารถเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้อย่างรวดเร็ว หนึ่ง จัดลำดับความสำคัญของงานให้เป็น การรู้จักวางแผนและจัดสรรเวลาในการทำงาน มีส่วนช่วยให้งานที่ได้รับมอบหมายนั้นเสร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ การจัดลำดับความสำคัญของงานเพื่อที่จะได้จัดระเบียบการทำงานได้อย่างถูกต้อง ว่างานชิ้นใดควรเริ่มทำก่อนและหลัง เพื่อให้งานทุกชิ้นเสร็จทันเวลาตามที่กำหนด และออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ เราจะมาแนะนำเทคนิคการจัดลำดับความสำคัญ หรือ Eisenhower Matrix แต่ก่อนอื่นเลยเราจะมาทำความรู้จักกันว่าเทคนิคการจัดลำดับความสำคัญ หรือ Eisenhower Matrix คืออะไร และหัวใจสำคัญของ Eisenhower Matrix เทคนิคการจัดลำดับความสำคัญ หรือ Eisenhower Matrix คือเครื่องมือการบริหารจัดการเวลา เข้ามาช่วยจัดลำดับความสำคัญของงานที่ต้องทำ ผ่านเมทริกซ์สี่ช่อง ซึ่งถูกคิดค้นขึ้นมาโดย ดไวท์ ดี ไอเซนฮาว หัวใจสำคัญของ Eisenhower Matrix Eisenhower Matrix จะต้องพิจารณาความสำคัญของงานที่ทำ ว่างานนั้นเป็นงานเร่งด่วนหรืองานสำคัญ หลักการสำคัญของ Eisenhower Matrix คือต้องแยกความหมายของคำว่าเร่งด่วนและสำคัญให้ออก ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว การแยกความแตกต่างของสองคำนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่ยากสำหรับหลายคน เร่งด่วนคืองานที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และต้องตัดสินใจทำทันที สำคัญคืองานที่ต้องวางแผนทำแล้วให้ผลในระยะยาว ไม่ต้องดำเนินการทันที และเราควรจะเลือกทำงานแบบไหนก่อนล่ะ Eisenhower Matrix ได้จัดลำดับความสำคัญของงานที่ต้องทำโดยแบ่งออกเป็นสี่เมทริกซ์ หนึ่ง งานเร่งด่วนและสำคัญ ลงมือทำทันที งานประเภทนี้เป็นงานที่ต้องทำให้เสร็จทันที หากไม่ทำจะส่งผลกระทบต่อตัวเราเองหรือองค์กรได้ สอง งานไม่เร่งด่วนแต่สำคัญ วางแผนงาน งานประเภทนี้เป็นงานที่ต้องวิเคราะห์ ใช้ความละเอียดรอบคอบ มักเป็นงานที่กำหนดเวลาไว้ สามารถทำได้ในภายหลังไม่ต้องรีบทำ สาม งานเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ กระจายงาน งานประเภทนี้เป็นงานที่สามารถมอบหมายให้คนอื่นทำได้ มักเป็นงานยิบย่อยที่ต้องทำให้เสร็จทันที สี่ งานไม่เร่งด่วนและไม่สำคัญ ลดการทำ งานประเภทนี้เป็นงานที่ต้องกำจัดทิ้ง ทำแล้วไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ในอนาคต สอง วางแผนการทำงานทุกครั้ง การวางแผนการทำงานจะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีระบบและเป็นระเบียบ เพราะคุณจะรู้ว่างานที่ต้องทำทั้งหมดนั้นมีอะไรบ้าง การวางแผนการทำงานยังช่วยให้ทำงานเสร็จได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ถือเป็นหนึ่งในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สาม ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เป็นอีกหนึ่งวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ โดยการกำหนดเป้าหมายการทำงานแต่ละวัน ว่าในวันนี้จะทำงานชิ้นใดบ้าง จะทำทั้งหมดกี่ชิ้น แล้วบริหารจัดการให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้แล้ว สี่ โฟกัสการทำงานในช่วง Deep Work ให้ได้มากที่สุด เป็นการทำงานที่มีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานเป็นอย่างมาก หรือจมลึกลงไปอยู่ในโลกของงานชิ้นนั้นๆเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเร้าหรือสิ่งรบกวนใดๆ ก็ขัดขวางการทำงาน เพื่อไม่ให้หลุดโฟกัสไปก่อน อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งการทำงานในพื้นที่ของตนเองที่มีการออกแบบไว้สำหรับการทำงาน ช่วยลดการถูกรบกวนจากสิ่งรอบข้าง และช่วยให้มีสมาธิและทำงานได้นานมากยิ่งขึ้น ห้า ตัดสินใจให้เป็น ทักษะในการตัดสินใจไม่ใช่เพียงแค่การเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เป็นการตัดสินใจเลือกมาอย่างดี โดยอาศัยการวิเคราะห์ด้วยเหตุและผล พร้อมกับการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนว่าสิ่งที่ตัดสินใจลงไปนั้นเป็นประโยชน์ต่อองค์กรที่สุด ทักษะการตัดสินใจยังสามารถช่วยให้ทำงานได้เร็วขึ้น ทำงานต่อไปได้ โดยไม่เสียเวลาไปกับการลังเลการตัดสินใจ หก หาเวลาพักผ่อน อีกหนึ่งเคล็ดลับที่เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน คือการหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเอง เพราะถ้าหากทำงานจนเกินพอดี จะทำให้สมองล้า หรือใช้สมองทำงานหนักเป็นระยะเวลานาน สามารถส่งผลให้งานที่ออกมาไม่มีประสิทธิภาพ แถมยังทำงานได้ไม่เต็มที่อีกด้วย ดังนั้นการพักในช่วงระหว่างวัน ไม่ว่าจะเป็นการพักจิบกาแฟ ดื่มน้ำเปล่า หรือเดินออกไปสูดอากาศ เพียงเท่านี้ก็ช่วยให้สดชื่น พร้อมกลับมาลุยงานต่อได้แล้ว เจ็ด ให้ความสำคัญกับการสื่อสาร การสื่อสารเป็นทักษะที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะทุกสาขาอาชีพนั้นจำเป็นต้องใช้ทักษะการสื่อสาร ไม่ว่าจะสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน หรือสื่อสารกับลูกค้า ทั้งการพูด การอ่าน หรือแม้แต่การนำเสนอ ก็ต้องอาศัยการสื่อสารทั้งนั้น การมีทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้สื่อสารได้อย่างตรงจุด เข้าใจได้ง่าย และที่สำคัญคือ สามารถช่วยให้ทำงานได้รวดเร็วและราบรื่นขึ้น
แปด เรียนรู้และพัฒนาทุกครั้งที่เกิดข้อผิดพลาด ความผิดพลาดเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ และสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ แต่เมื่อผิดพลาดไปแล้วก็ควรเรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่ได้เกิดขึ้น โดยมองหาสาเหตุของปัญหา ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร และมีวิธีใดบ้างที่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เพื่อที่ครั้งหน้าเราจะไม่ทำผิดเรื่องเดิมอีก ดังนั้นการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาในการทำงานครั้งหน้า หรือครั้งต่อๆไป ยังจะช่วยให้มีการพัฒนาในเรื่องนั้นๆ แถมยังเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานมากขึ้นด้วยนะคะ เก้า การสร้างทัศนคติที่ดีในที่ทำงาน หลายๆ ครั้ง การทำงานอาจเกิดปัญหาจนทำให้เกิดความเครียด ซึ่งอาจส่งผลให้หลายๆ คนรู้สึกเหนื่อย ท้อใจ หรือว่าถอดใจไปก่อนนะคะ ดังนั้นการสร้างทัศนคติที่ดีในที่ทำงานจึงเป็นตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานที่ดี ทำให้เราก้าวข้ามผ่านเรื่องเหล่านี้ไปได้ และช่วยให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งทัศนคติที่ดีในที่ทำงานนั้นไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการเอาอกเอาใจเพื่อนร่วมงานด้วยกันด้วยนะคะ การใช้เหตุผลในการมองปัญหาเพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้การทำงานนั้นสนุกขึ้น แถมยังทำให้บรรยากาศในที่ทำงานน่าทำงานมากขึ้นด้วยค่ะ สิบ อยู่กับสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดี เมื่อเราอยู่ในสภาพแวดล้อมและบรรยากาศในการทำงานที่ดี ก็จะทำให้เรารู้สึกอยากทำงานและมีสมาธิในการทำงานมากขึ้น ซึ่งสามารถส่งผลต่อประสิทธิภาพของงานที่ดีตามขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการต่างๆที่ช่วยให้สภาพแวดล้อมและบรรยากาศในการทำงานดีขึ้น มีดังต่อไปนี้ค่ะ การตกแต่งออฟฟิศให้น่าทำงาน นอกจากอุปกรณ์ในการทำงานที่พร้อมเพรียงแล้ว การตกแต่งออฟฟิศให้ดูเรียบร้อยและสบายตา นอกจากนี้จะช่วยให้บรรยากาศในออฟฟิศนั้นดีขึ้นด้วย แถมยังเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้กับพนักงานอีกด้วยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในองค์กร นอกจากเรื่องของสถานที่แล้ว การสร้างบรรยากาศในที่ทำงานก็สำคัญไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงทีมผู้บริหาร หรือการทำงานแบบทีมเวิร์คที่ส่งเสริมให้พนักงานได้ทำงานร่วมกัน หรือช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็สามารถทำให้คนในองค์กรสนิทกันมากขึ้น แถมยังช่วยให้บรรยากาศในการทำงานน่าทำงานอีกขึ้นด้วยค่ะ สิบเอ็ด รู้จักปฏิเสธ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในที่ทำงานถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นอกจากจะได้เรียนรู้งานมากขึ้น ยังช่วยสร้างบรรยากาศในที่ทำงานให้มีความเอื้อเฟื้อกันอีกด้วย แต่การช่วยเหลือทุกๆคนโดยไม่คำนึงถึงขีดจำกัดของตัวเอง อาจส่งผลเสียต่องานที่รับผิดชอบ เช่น เมื่อช่วยคนอื่นมากเกินไป อาจทำให้เราทำงานของตัวเองไม่ทัน ที่นอกจากจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วยังส่งผลต่อคุณภาพของงานอีกด้วย ดังนั้นต้องรู้จักปฏิเสธบ้าง เพื่อให้จัดการบริหารงานของตัวเองได้ทันกำหนดส่งงาน นอกจากปฏิเสธการช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานแล้ว ถ้าหากได้รับมอบหมายงานจากหัวหน้า แต่เมื่อคำนวณเวลาและงานที่มีอยู่ คาดว่าไม่สามารถทำเสร็จได้ทัน ก็สามารถปฏิเสธแล้วให้เหตุผลตาม เพื่อที่จะไม่กระทบต่องานของตัวเองและคนในทีม สิบสอง ให้รางวัลตนเอง การทำงานเหนื่อยมาตลอดทั้งปี การให้รางวัลตัวเองจะช่วยให้มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น และถือว่าเป็นรางวัลชิ้นเล็กๆก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายของตัวเอง ซึ่งการให้รางวัลตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นของชิ้นใหญ่หรือของราคาแพงเสมอไป แต่อาจจะเป็นของอร่อยๆสักมื้อ หรือการได้หยุดพักสักวัน เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อน ดังนั้นการให้ให้รางวัลตัวเอง ก็มีส่วนช่วยให้ร่างกายได้พัก และช่วยให้เรามีกำลังใจมากขึ้น ทริคการทำงานในยุค New Normal ยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส ทำให้การทำงานและวิถีชีวิตต่างๆ เกิดการเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานต่างๆ เพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ เพราะการทำงานแบบ New Normal นั้นจำเป็นต้องมีการปรับตัวมากขึ้นทั้งรูปแบบการทำงานหรือบุคลิกที่ดีไม่ว่าจะเป็นการพูด ท่าทาง และการแสดงออก เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ช่วยส่งเสริมให้ทำงานได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้น เมื่อการทำงานแบบ New Normal ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจนทำให้หลายคนไม่สามารถปรับตัวเข้ากับรูปแบบการทำงานแบบใหม่ได้ จนทำให้เกิดความเครียดหรือชีวิตไม่มี work-life balance จนทำให้ส่งผลกระทบต่อการทำงาน ทั้งการทำงานล่าช้าหรือการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ ดังนั้นการใช้ สิบสอง วิธีเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการจัดลำดับความสำคัญของงาน การตั้งเป้าหมายในการทำงานอย่างชัดเจน หรือการใช้ทักษะสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะช่วยให้การทำงานของคุณง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น